โอ้ย สวัสดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องสาวตุ้มบ้านตาแยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ เห็นท่งข้าวเขียวๆ แล้วคึดฮอดบ้านแหม เป็นข้าวนาปังเนาะพี่น้อง นาปีมันผ่านไปแล้ว แถวนี้เป็นแถวนครสวรรค์ มันมีคลองส่งน้ำเนาะ มันอุดมสมบูรณ์ เพิ่นก็เฮ็ดข้าว 2 ปีต่อเทื่อ บ่แม่น สองเทื่อต่อปี เว้าปิ้นท้อง <laughs> อันสาวตุ้มสิไปบางกอกเนาะ จากนครสวรรค์ไปบางกอก รถก็ติดติดเนาะ อันนี้คลิปเป็นคลิปช่วงหลังปีใหม่เด้อ วันที่ 2 มกราคม ปีนี้ล่ะ มันรถติด น้องชายสาวตุ้มเนาะ พี่ตั้มตามิยะ เพิ่นก็เลยพาลัดเลาะมานำถนนหนทางสองเลนเนาะ กับแล่นได้คือเห็นนั่นล่ะ หนีอันหม่องรถติด แล่นมาเรื่อยๆ นำทางสองเลน แต่ว่าก็ต้องระวังมอเตอร์ไซค์เนาะ กับอันจักรยาน รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนาะ แถวนี้เขาเจ้ามักใช้อันรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เด็กเล็กเด็กน้อย หัวเท่ากำปั้น ขับ เอาตีนยันกันไปก็มีเด้พี่น้อง ก็เลยต้องคอยระวัง พลาดพลั้งมามันยากเนาะ เฮารถใหญ่มันก็ต้องผิดอยู่แล้วล่ะ แม่นเขาสิทะเลิดทะเลอมา เอาเป็นว่าระวังให้ดีที่สุดเนาะ ก็ขอให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัยเด้อพี่น้อง อันนี้ออกจากถนนใหญ่มาลงมาถนนน้อย หนทางน้อย เพื่อที่สิให้มันหนีรถติดเนาะพี่น้อง สิฮอดบางกอกจักโมงบุนี่ ออกจากนครสวรรค์นี่ประมาณ 10 โมงครึ่ง เกือบ 11 โมงเนาะ โอ้ย ติดเหนียวหนืบไปบ่ได้มาบ่เป็น พี่ตั้มทามิยะก็เลยพาหลบมานำหนทางน้อยๆ คือบอกหั่นล่ะ วิวมันก็งามเนาะ <laughs> ก็สิเล่นปิ้นโทรศัพท์นิดหน่อยเนาะ มันก็เลยปิ้นท้อง หนทางคือพี่น้องเห็นนั่นล่ะ มันมีคลองส่งน้ำเด้ ร่มรื่น แล้วก็ชุ่มเย็นเนาะ ยามมื้อเช้าก็หมอกหลายหลายเด้พี่น้อง ทางภาคอีสานบ้านเฮาพู้นเพิ่นก็สิปลูกข้าวโพด ปลูกบักแตงโม น้ำหมอกเพิ่นว่าเนาะ ตั้งที่แท้ฮอดบ่มีน้ำหมอกซ้ำ แต่ว่าแถวนครสวรรค์น่ะ 11 โมงแล้วยังเปียกอยู่ หมอกมันแฮงเนาะ คือว่าล่ะมันสิเข้าตีนทางภาคเหนือแล้วเนาะ แถวนครสวรรค์เนาะ มันร่มรื่นชุ่มชื่นแหม สาวตุ้มโลดมัก ในสวนนั่นก็ของกินหลายหลาย บ่จักบักมี่ บักม่วง กล้วยอ้อยซอยแหลม บักหุ่ง บักหอย โอ้ย แต่ว่าตำบักหุ่งหากินยาก หั้นบ่อึดบักหุ่งพี่น้อง เขาเจ้าบ่มีฮอดปลาแดกเนาะแถวนั้น นำเฮือนบางเฮือนนั่น มีเป็นบางเฮือนเนาะปลาแดก ส่วนทางภาคอีสานบ้านเฮานั่น บางเฮือนเท่านั้นสิบ่มีปลาแดก <laughs> นอกนั้นก็สิมีปลาแดกเบิด ขนาดสาวตุ้มอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะ ก็มีปุกปลาแดกเด้พี่น้อง สองปุกพู้นเด้ ปุกปลาแดกแซ่บแซ่บ บ่หาแต่ไปซื้อปลาแดกอันเพิ่นเฮ็ดตำบักหุ่งเนาะ สาวตุ้มนี่ล่ะปรุงเอง ปลาแดกมาแต่บ้านเฮาพู้น 4-5 ปีแล้วเด้ บ่ได้ปลาแดกมาแต่บ้านเฮา เพราะว่าตั้งแต่จากเมืองอุบลมากรุงเทพฯนี่ เพิ่นก็บ่ให้กายเครื่องบินแล้วเนาะ แม่นสิเอาเข้าใต้ท้องเครื่องเพิ่นก็บ่ให้ ก็เลยบ่ได้ปลาแดก ได้แต่ปลาแดกตอนเอามาทอดเนาะพี่น้อง ก็เลยต้องมาแปงปลาแดก เฮ็ดเอาปลาแดกตอนนั่นล่ะ มาต้มน้ำต้มในใส่เอา มาเฮ็ด ใส่ข้าวคั่ว ใส่บักนัดใหม่เอาเอง แต่ว่าก็แซ่บอยู่นะ ไคกว่าบ่มีเนาะ คันบ่ซั้นก็ไปกินปลาแดกมาแต่บ้านเฮา อันเพิ่นเฮ็ดปลาแดกปลากระดีอิหยังเพิ่นนั่น ใส่กระปุกมานั่น โอ้ย มันคาว มันบ่แม่นปลาแดกทางบ้านนอกคอกนาเฮาเนาะ ปลาแดกพาณิชย์มันบ่แซ่บดอก นี่แหละพี่น้องก็ลัดไปนำ เหมือนเอาเจาะไอ้แจะนำหนทาง เพื่อที่สิหลีกหนีหนทางรถติดเนาะ หลังจากหนีรถติดได้แล้วเนาะ ก็จั่งสิแล่นเตลิด ถ้าเบิ่งคลิปสองเด้อว่ามันสิแล่นได้ส่ำใด อันนี้ออกจากถนนทางสองเลนแล้วเนาะ มาขึ้นเป็นทางสี่เลน ก็แปนโล่งอยู่เด้อล่ะพี่น้อง พอไปพอมาอยู่บัดนี้ หว่างหนึ่งหั้น โอ้ย ติดเหนียวหนึบ แต่ว่าก็มีการสร้างถนนอยู่เด้อ มีการก่อสร้างก็ต้องไปแบบระมัดระวังเนาะ ฟ้าวปานใดก็ต้องระมัดระวังเป็นดีที่สุดเนาะ จักหน่อยเพิ่นว่าหิวข้าวเด้ กองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะ ปอกบักมี่มาเช้านี่กินบักมี่ไปหลาย โอ้ยบ่แม่นเป็นโลพู้นบ่ปานนั้นก็ยังหิวอีกอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> คนมักกินเนาะ มาบ้านเฮาล่ะบ่อึดแต่ของกิน จักสิกินอิหยัง นี่เด้ทางมันก็บีบก็คั้นเข้ามา มัน เพิ่นซ่อมทางเนาะ รถก็แนวคนสิเข้ากรุงเทพเนาะ ปีใหม่แล้ว สาวตุ้มก็ฝากคลิปนี้เนาะให้พี่น้อง ได้เบิ่งบรรยากาศ การสิเข้าไปบางกอกของสาวตุ้มเนาะ หลังจากมาพักอยู่ มาเที่ยวอยู่นครสวรรค์6 คืนเนาะ มาปีใหม่ สาวตุ้มก็สิไปบางกอก ฮอดบางกอกนอนคืนหนึ่ง ก็สิไปเมืองอุบลเนาะพี่น้อง ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวตุ้ม บ้านตะแง่ ขอบคุณที่เขามาเบิ่งคลิปเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะสาวตุ้มก็ขอลาไปแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ เบิ่งบรรยากาศไปจัก30 วินาทีเนาะ คลิปก็จบพอดีพี่น้องเอ้ย บักม่วงเนี่ยบักม่วงดกคักเบิ่งแหน่พี่น้องบักม่วง เบิ่งแหน่ อ่อนซ้อน บ๊ายบาย